สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาทำตำแตง สูตรนี้นะคะตำกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ เริ่มแรกนะคะใส่พริกลงไปประมาณ สามถึงสี่ เม็ดนะคะ หลังจากนั้นตำให้แตกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นนะคะใส่ผงชูรสปลายช้อนชา ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่มะเขือเทศนะคะ ตามลงไป หลังจากนั้นนะคะใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ปลาร้าสามช้อนโต๊ะนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นใส่แตงกวาสับหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแตงสูตรนี้นะคะ ตำกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ